ศาสนาก็คือคำสอน คำสอนก็คือศาสนา พวกเราทุกคนเป็นตัวแทนของพระแม่คงคา พระแม่เมรี พระแม่ แอ้ธรณี เรามีแม่ทั้งหมด 4 พระองค์ พระองค์แรกก็คือแม่บังเกิดเกล้า พระองค์ที่สองก็คือพระแม่แอ้ คงคาหรือว่า เป็นพระแม่ น้ำนมนั่นเอง พระองค์ที่สามก็คือ พระแม่โพสพที่ทำ มาเลี้ยงสังขารให้เราเกิดขึ้น เป็น เขาเรียกว่า ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ พระแม่องค์ที่สี่ก็คือพระแม่ธรณีเป็นผู้ ยั้งสังขารเราไว้ให้อยู่บนพื้นฐานธรณี พระแม่ทั้งสี่นี้ เราจะคืน เขาเรียกว่าคืนคำสอนหรือว่าเป็นตัวแทนของท่านทั้งหมดทั้งสี่พระองค์ วันนี้ เราก็ได้เสียสละกันมาเพื่อที่จะมอบพิทยสมบัติทรัพย์ หรือว่าทรัพย์สมบัติของพระศรีอริยะ ศรีอริยะแปลว่าเพื่อนแท้มิตรคู่แท้ ชาวโลกชาวดินเขาเรียกว่าเพื่อนแท้ หรือว่าสีแห่ง จตุธาตุสีแห่งพลังงานบ่อเกิดธาตุขันธ์ของมนุษย์ทุกอย่าง ถ้าขาดสีก็จะไม่สามารถที่จะเป็น ปั้นน้ำเป็นตัวได้ เขาถึงบอกว่าสีก็คือสีวลีนั่นเอง สีวลีที่แท้จริงก็คืออวัยวะเพศของมนุษย์นั่นเอง ท่านได้มาเป็นอาจารย์กรรม แล้วก็มาแสดงกิริยากรรม เขาเรียกว่าเป็นผู้แสดงกรรม กรรมของมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์ได้เรียนรู้วิสัยทัศน์การอยู่บนพื้นฐานธรณีนั่นเอง อันนี้ก็ถึงเวลาที่จะมอบพิทยสมบัติทรัพย์ ก็คือทรัพย์ทางโลกก็คือปัจจัยสี่นั่นเอง วันนี้เป็นวันดีที่ เราตัวแทนของพระศรีอริยะ ได้เกิดขึ้นบนพื้นฐานธรณีทั้ง 8 ธรณี หรือว่า 8 ทิศานั่นเอง หรือว่า 9 ทิศานั่นเอง 9 ก็คือตัวเรา ก้าวแรกก้าวเดินก็คือพวกเราทุกคนจะนับหนึ่งก็ต้อง มีก้าวแรกทั้งหมด ก้าวก็คือกรรม กรรมก็คือการกระทำการ แสดงกิริยากรรมอยู่บนพื้นฐานธรณี ให้ ฝ่ายดวงจิตดวงวิญญาณ หรือว่าโลกทิพย์ได้อยู่อาศัย นั่นก็คือวันนี้เราก็จะมีคุณพรทิพย์เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาททิพย์ทิตยะ หรือว่าทิพย์ทาง จิตวิญญาณให้ขึ้นมาเป็น มนุษย์สมบัติให้หลุดออกจากธาตุขันธ์ คุณัญญาหรือว่าเป็นแปลว่าผู้รู้ธรรม ถ้าผู้รู้ธรรมไม่กระทำการ ให้เป็นตัวอย่างให้มนุษย์ก็จะไม่สามารถที่จะ ทำกรรมตัวนี้ให้เกิดขึ้นบนพื้นฐานธรณีได้ วันนี้เราก็จะมอบให้ท่านบุญส่งเป็นผู้ส่งมอบ บุญกุศลที่เราเคยทำกันมาแล้ว ก็คือทรัพย์สมบัติมูลเดิมหรือว่า มูลสมบัติหรือว่า ทิพยสมบัติทรัพย์ให้มันเป็นปัจจัยสี่เข้าใน ID บัตรประชาชน 13 หลักของเนี่ยขอเชิญมอบครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วย